สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบเจอกับปัญหานะครับก็คือเจ้าอ่าอ่า Epson นะครับ L สองหนึ่งศูนย์ ที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกวันเนี่ยนะครับอ่าพอปริ้นนะครับวันนี้สั่งปริ้นแผนนะครับก็สั่งยาวหน่อยนึงนะครับอ่าแล้วก็หลายร้อยแผ่นนะครับ ก็เกิดปัญหาครับพอปริ้นไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีอาการก็คือตรงไฟรูปหยดหมึกเนี่ยนะครับไฟรูปหยดหมึกเนี่ยอ่าขึ้นกระพริบเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะครับ กระพริบอยู่อย่างนี้นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะปริ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าอาการแบบนี้นะครับก็น่าจะเกิดจากการที่เราปริ้นติดต่อกันหลายๆแผ่นเนี่ยนะครับแล้วก็หมึกนะครับมันเข้าไปในระบบไม่ไม่เพียงพอไม่ทันนะครับแล้วก็อาจจะมีพวกอากาศเนี่ยเข้าไปนะครับก็เลยทำให้หรือบางทีอาจจะมีวัสดุหรืออะไรนะครับติดขัดอยู่ในทางเดินของกระดาษนะครับเขามีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่นะครับทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาของ Epson L สองหนึ่งศูนย์ นะครับไฟรูปหยดหมึกกระพริบเนี่ยง่ายๆด้วยครับอันดับแรกนะครับให้เรา ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแบบนี้แล้วนะครับให้เรากดที่ปุ่มตัวตัวสามเหลี่ยมตัววงกลมสามเหลี่ยมตัวซ่อมตัวนี้นะครับซ่อมบำรุงตัวนี้นะครับ ห้าครั้งนะครับติดต่อกันแต่ครั้งที่ห้าเนี่ยให้เรากดแช่ยาวเอาไว้นะครับเพื่อให้มันทำการโหลดนะครับโหลดหมึกเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับอ่ะมาลองแก้ปัญหากันเลยครับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับครั้งที่ห้าเนี่ยผมแช่ไว้นะครับ ค้างเอาไว้เลยนะครับ เห็นไหมครับจะได้ยินเสียงว่าเขากำลังอ่าระบบกำลัง ทำเป็นเหมือนกับไล่อากาศนะครับออกจากไปในระบบนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะดึงนะครับ น้ำหมึกนะครับเข้าในระบบนะครับ ให้ให้แช่ไว้ก่อนนะครับให้แช่ไว้จนกว่าไฟสีเขียวตรงนี้นะครับจะจะหยุดนะครับจะนิ่งนะครับตอนนี้ยังกระพริบอยู่ให้กดแช่ค้างเอาไว้แบบนี้นะครับ ก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับสักพักหนึ่งนะครับ อ่านะครับก็เท่ากับประมาณการล้างหัวตลับหมึกนะครับก็ใช้เวลาเท่ากันประมาณนั้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็ทำการ อ่าล้างตลับหมึกนะครับไล่อากาศแล้วก็ดูดดูดหมึกเข้าไปในตัวนะครับอ่าความจริงแล้วนะครับเจ้า Epson แอล สองหนึ่งศูนย์ นี่ผมถือว่าใช้ดีนะครับอันนี้ใช้มานานนะครับอ่าจนไม่มีขายแล้วครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็รอก่อนนะครับรอให้ อ่าระบบกลับเข้าที่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับไฟ อ่าตัว power เนี่ยนะครับนิ่งแล้วนะครับแต่ไฟตัวนี้ยังไม่หายนะครับ อ่าลองปิดเปิดใหม่สักรอบนึงนะครับอ่าปิด power ก่อนนะครับ อ่านะครับแล้วเราก็เปิดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ายังขึ้นแบบเดิมนะครับก็ให้เราทำซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็กดเข้าไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับกดค้างเอาไว้นะครับครั้งที่ห้าค้างเอาไว้ ของบางท่านนะครับอาจจะรอบเดียวจบนะครับรอบเดียวจบนะครับอ่าถ้ารอบเดียวไม่จบก็แนะนำให้ทำทำต่ออีกนะครับ ไฟ power นะครับจุดแล้วนะครับเราก็ปล่อยมือนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับลองปิดนะครับปุ่ม power อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเราปิดเครื่องไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับอ่าก็ให้เราเปิดปุ่ม power ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ รอดูนะครับว่าอาการ ไฟหยดหมึกนะครับกระพริบเนี่ยจะหายไปไหมนะครับหลังจากที่เราได้ทำตามขั้นตอนที่ได้แนะนำไปแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟที่เคยกระพริบอยู่ตรงนี้ไม่กระพริบแล้วนะครับก็ปุ่ม power ก็กลับมานิ่งไฟปุ่ม power นิ่งอยู่ปกตินะครับตอนนี้ก็คืออ่าระบบได้เติมหมึกเข้าไปในระบบนะครับอ่า เครื่องเนี่ยได้เติม หมึกเข้าไปในระบบเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับก็ทำให้เครื่องของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับอันนี้ก็คือนะครับเคล็ดลับในการแก้ไขปัญหานะครับเจ้า Epson นะครับ L สองหนึ่งศูนย์ หรือตระกูลพวก L สองหนึ่งศูนย์ พวกหลายตัวนะครับที่ เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้ก็อย่างเช่นนะครับ L สองหนึ่งศูนย์ L สองสองศูนย์ L สามห้าศูนย์ L สามห้าห้า L สามหกศูนย์ แล้วก็ L สามหกห้า พวกนี้นะครับก็จะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับถ้ามีปัญหาในคลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาเจอกันใหม่เป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องให้นะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับหากมีคลิปดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ